ใครกำลังมองหาคอนโดใกล้มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา ไม่ว่าจะซื้ออยู่เอง หรือลงทุนปล่อยเช่า Home Update คลิปนี้มีโครงการมาแนะนำค่ะ Kave Pop Salaya คอนโดสุดป๊อปที่จะ build up ชีวิตคุณให้สุดทั้งท็อปและป๊อปจาก assetwise ลงทุนง่ายอยู่เองได้ใกล้รั้วมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาค่ะ ตัวโครงการอยู่ติดถนนศาลายานครชัยศรีใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา จะเดินทางมาที่โครงการสะดวกเลยค่ะ ถ้ามาจากกรุงเทพใช้ถนนบรมราชชนนี วิ่งตรงมาที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา ผ่านหน้ามหาวิทยาลัยมาเจอวงเวียนสถานีรถไฟให้เลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนศาลายานครชัยศรี วิ่งตรงมาพอถึงกรมยุทธศึกษาทหารเรือให้ยูเทิร์นค่ะ วิ่งตรงมาประมาณ สามร้อย เมตร โครงการอยู่ซ้ายมือค่ะ อยู่โครงการนี้เดินทางเชื่อมต่อเข้าใจกลางเมืองกรุงเทพได้ง่ายค่ะ ใช้ถนนบรมราชชนนี มุ่งตรงเข้าเมืองได้เลย หรือจะวิ่งขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี เชื่อมไปปิ่นเกล้าไปสะพานพระรามแปด แล้วเข้าเขตพระนครได้เช่นกัน หรือจะเชื่อมต่อกับทางด่วนประจิมรัถยา อันนี้สะดวกค่ะ ทำให้เราสามารถเดินทางไปโซนจตุจักรไปแจ้งวัฒนะได้แบบสบายๆ และใช้เวลาไม่นานด้วยค่ะ จากตำแหน่งที่ตั้งโครงการนะคะ ยังอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยมหิดลประตู หก ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ หรือเพียง ห้า นาทีก็ถึงมหาวิทยาลัย ซึ่งทางโครงการก็มีบริการ shuttle service รับส่งไปหน้ามหาวิทยาลัยด้วยค่ะ รอบๆโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ อย่างแมคโครศาลายา โลตัสศาลายา และเซ็นทรัลศาลายาก็อยู่ไม่ไกลจากตัวโครงการค่ะ ที่สำคัญแถวๆโครงการยังมีร้านค้า ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อให้เลือกใช้บริการเยอะ และอยู่ในระยะที่เดินไปได้สบายๆค่ะ Kave Pop Salaya เป็นคอนโด low rise สูง เจ็ด ชั้น หนึ่ง อาคาร มีห้องพักอาศัย สองร้อยสามสิบเจ็ด ยูนิต จำนวนยูนิตกำลังดีไม่มากเกินไปและไม่น้อยไป บรรยากาศการอยู่อาศัยจะได้ความ ไพรเวท เป็นส่วนตัวและไม่วุ่นวายค่ะ มีแบบห้องให้เลือกหลากหลาย เหมาะกับคนที่มีไลฟ์สไตล์แตกต่างกัน หลักๆจะมี สาม แบบค่ะ One Bedroom พื้นที่ใช้สอย ยี่สิบสามจุดศูนย์หนึ่ง ตารางเมตร ไปจนถึง ยี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์ ตารางเมตร One Bedroom Exclusive พื้นที่ใช้สอย ยี่สิบหก ตารางเมตร ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ดจุดสองเก้า ตารางเมตร One Bedroom Plus พื้นที่ใช้สอย สามสิบห้าจุดสี่ศูนย์ ตารางเมตร ไปจนถึง สามสิบห้าจุดแปดศูนย์ ตารางเมตร Home Update พาไปชมห้องตัวอย่าง สอง ห้องด้วยกัน แบบ One Bedroom Exclusive ที่มี สอง Layout ครัวหน้าและครัวหลังค่ะ เริ่มกันที่ห้องตัวอย่างแบบ One Bedroom Exclusive บี หนึ่ง พื้นที่ใช้สอย ยี่สิบหกจุดสี่ศูนย์ ตารางเมตรค่ะ เหมาะสำหรับอยู่คนเดียวสบายๆ และได้ฟังก์ชันครบ เข้ามาโซนแรกจะเป็นพื้นที่ครัว สามารถทำอาหารได้จริง มีประตูบานสไลด์ปิดกั้นกลิ่นเข้าไปรบกวนส่วนต่างๆ built-in เคาน์เตอร์ครัวมาให้ พร้อมตู้เก็บของด้านบน ใช้งานได้สะดวกเลยค่ะ ส่วนอีกด้านเราสามารถ built-in ตู้เก็บของหรือตู้เก็บรองเท้าเพิ่มได้ค่ะ เชื่อมต่อเข้ามาด้านในเป็นพื้นที่โซนพักผ่อนกว้างๆ การวาง layout แบบนี้ ข้อดีคือมุมพักผ่อนอยู่อาศัยได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้น เราสามารถจัดเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อน วางโซฟาเบดขนาด สอง ที่นั่งกำลังดี ถัดเข้ามาด้านในจัดเป็นโซนนอน วางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ลงตัว มีหน้าต่างและช่องแสงกระจก ทำให้ห้องได้ความโปร่งมากขึ้น บวกกับเพดานสูง สองจุดเจ็ด เมตร ทำให้อยู่สบายไม่อึดอัดเลยค่ะ อีกฝั่งมีพื้นที่ทำเป็น walk-in closet วางตู้เสื้อผ้าสูงถึงฝ้าเพดานได้เลย ใกล้ๆกันเป็นห้องน้ำ แยกส่วนแห้งส่วนเปียกชัดเจน มีฉากกั้นให้เรียบร้อย ระเบียงกว้างใช้งานได้สะดวกค่ะ อีกห้องเป็น one bedroom exclusive บี สอง พื้นที่ใช้สอย ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ ตารางเมตร เข้ามาในห้องจะได้ความโปร่ง เพดานสูง สองจุดเจ็ด เมตรเหมือนกันค่ะ โซนแรกเปิดประตูเข้ามาจัดเป็นพื้นที่ living กว้างๆ จัดวางโซฟาขนาด สอง ที่นั่งได้ลงตัว ระยะห่างจากโซฟากับจุดวางทีวีกำลังดีค่ะ วางทีวีขนาด สี่สิบถึงห้าสิบ นิ้ว ดูได้สบายตาค่ะ เชื่อมต่อกันเป็นพื้นที่โต๊ะรับประทานอาหาร จัดวางโต๊ะขนาด สอง ที่นั่งได้ลงตัวค่ะเข้าไปด้านในเป็นพื้นที่ครัวนะคะ ซึ่งห้องแบบนี้จะได้เป็นครัวปิดค่ะ ทำอาหารได้แบบจริงจัง ครัวอยู่ติดกับระเบียง ช่วยระบายอากาศได้ดีเลยค่ะ ระเบียงก็กว้าง ใช้ประโยชน์เพิ่มเติมได้ มาดูโซนห้องนอนกันบ้างค่ะ ซึ่งจะแยกเป็นสัดเป็นส่วน เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวสูง พื้นที่ด้านในห้องวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้สบายๆ ส่วนผนังด้านนี้มีหน้าต่างและช่องแสงบานใหญ่ เปิดรับแสงและลมธรรมชาติ ทำให้ห้องได้ความปลอดโปร่ง อยู่สบายค่ะส่วนด้านนี้นะคะ มีพื้นที่วางโต๊ะเครื่องแป้งและตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้ เก็บของได้เยอะ เชื่อมต่อกับห้องน้ำใช้งานได้สะดวก ประตูห้องน้ำจะเป็นแบบ Double Access นะคะ เข้าจากห้องนั่งเล่นและห้องนอนได้ ภายในห้องน้ำสุขภัณฑ์ได้ครบเซต แยกส่วนแห้งและส่วน shower ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับพื้นที่ส่วนกลางของโครงการ Kave Pop Salaya เขาจัดมาให้ครบเลยค่ะ รองรับทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้หลากหลายถึง ยี่สิบหก ฟังก์ชัน พร้อมกิจกรรมไม่เหมือนใคร เช่น Rock Climbing ปีนผาจำลอง E-Sport Room Music Studio ห้องซ้อมดนตรี Co-Kitchen ที่ปาร์ตี้กับเพื่อนๆได้ และ U-Space Pool สระว่ายน้ำสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ Kave Pop Salaya ที่นี่เป็นคอนโดใหม่พร้อมอยู่จาก assetwise โครงการขายห้องแบบ Fully Furnished ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ มีห้องแต่งครบพร้อมอยู่ติดม่าน Wallpaper แต่ง prop เรียบร้อย พื้นที่ใช้สอยประมาณ ยี่สิบหก ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นเพียง สองล้านหนึ่งแสน บาท สนใจต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดค่ะ และสำหรับลูกค้าที่จองพร้อมทำสัญญาในวันเดียวกัน รับเพิ่ม Gift Voucher Zenpay มูลค่า สองพัน บาททันทีด้วยค่ะ มองหาคอนโดที่คุ้มค่าใน location ใกล้แคมปัส ที่ตอบโจทย์การอยู่อาศัย ทั้งฟังก์ชันห้องและพื้นที่ส่วนกลางที่รองรับกิจกรรมสำหรับคนรุ่นใหม่ Kave Pop Salaya ตอบโจทย์คุณแน่นอนค่ะ ลงทุนง่ายอยู่เองได้ใกล้รั้วมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา ใครที่สนใจโครงการแวะมาดูห้องตัวอย่างหรือห้องจริงกันได้ที่โครงการ Kave Pop Salaya หรือติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ